ไปเรือนน้องสาว แปลง น้องสาวแปลงเครื่อง รถใหม่ รถใหม่ค่ะ ต่างประเทศขี่รถถีบ อ่ะ โอ้ เขาเจ้าเช่าเรือนเทิง ต่างประเทศมาเช่าเรือน สูงๆงามๆเทิงเรือนเรา โรงเรียน เรียนสมบูรณ์ มัธยมสมบูรณ์เนาะ มัธยมต้นซั้นดอก อันนั้นโรงเรียนประถม โอ้ รถนี่ใหญ่แท้รถนี่ โรงเรียนเด็กน้อย รถมา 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 สบายดี ตุ้ยเนาะเจ้าเนาะ
ตุยแล้วมา
เน่อยู่ดีมีแฮงเนาะอ้าย
เดี๋ยวดีเอา แต่ว่ากินข้าวหลายๆอืม
น้องสาวก็บ่เห็นดนเราผู้งามกว่าเก่า <laughs> บ้านอยู่อะขายเครื่อง
เออก็ฮักพอเลย
เออ มื้อหน้าก็อีมาเอาช่วยตืมฮะ
ออกไปได้มาจากได้เลยเนาะ ไปการซุมือเลยเนาะ
บ่ค่อยออกแล้วนี่
จ้ะ
เราบำนาญอดนู่นบำนาญ
อุดหนุนแล้วนี่ เออ <laughs>
ไปยัง
นี่เรือนน้องสาวนี่
เออ
ข้าวนี่
ไปเหียนข้าว
อืม ไปได้มาอุดหนุน
เจ้าเจ้ายังกันโทรห้าเด้ไปส่ง
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้า เฟซน่ะบ่ลำอันนั้นค่อย YouTube แล้วเฟซแล้วมันจักอันนั้นน่ะจัวมีปัญหาเออเลย WhatsApp ก็มีปัญหานั่นก็มีปัญหา
ไปก็ได้แล้วล้านก็ได้แล้วเนี่ย
เพราะเราบ่สร้างเล่นแนวนี้
เออได้ล้านสองคนหญิงหนึ่งชายหนึ่ง
น่ะ สบายแล้วพอแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> เฮือนม้อยแล้วเนาะพุ่นน่ะ
โอ้ยังบ่ง่าย
อ๋อ
<laughs> ยังไม่จักร่างคาเทื่อ
แล้วโควิดซะว่าเครื่องของสมาแพงทบครึ่งเท่าตัวแล้วมันก็เลยว่า
เนาะแม่นเนาะ บ่อันสำคัญเฮ็ดอันหลังคาไว้ก่อนเด้
เออแม่นแล้วอะ
แล้วร่างคาแล้วก็แล้วแหละนะมัน
เนาะ ย้านย้านมันโดกหั้นนะย้านเหล็ก
อ่า
ทอนเงินทอนเงินไปตื้มจากเล็กจากน้อยพุ่นแหละ
ย้านหล่อ อือๆๆ <laughs> อ่าสาวน้อยนี่ก็น่าฮักเนาะพุ่นน่ะว่างามๆมีลูกเจ้าอะ
แม่นสาวล้าน
อ่าว่างามๆพุ่นน่ะ
ลูกสาวล่า
น่ะนี่ผู้นั้นก็เป็นสาวน้อยแล้วเนาะ
อืม
เข้าเรียนห้องหยังล่ะฮู้
มหก
นี่
โอ้โห
ไปเรียนหยังฮู้บัดนั้นน่ะ
อยากลูกไผ่เนี่ยเหี่ยวมือได้
บุยพะมักเทื่อ
<laughs>
ผู้ชายที่ก็บ่ฟ้าว
ยังบ่แม่นครูมันคีมเนาะเอาทันฮอดครูคีมเทื่อ <laughs> หมู่เพิ่นนี่เอาหมดก่อนแล้วโอ้เนาะผู้ใดก็ว่าผู้เอาแล้วเด้
เออ